สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋า วันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP ที่ 141 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามการให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ๆเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะ หมายเลข1นะคะพี่จ๋าเป็นพระนางพญามีมวลสารมาเก่าสวยเลยค่ะพี่ นางพญาหมายเลขที่1ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระนางพญา300 บาทหมายเลขที่1ค่ะพี่ หมายเลขที่2เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงเก่าสวยค่ะ พระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงเก่าสวย300 บาทหมายเลข2ค่ะ หมายเลขที่3เป็นเหรียญรัชกาลที่9ทรงผนวดค่ะ เหรียญรัชกาลที่9นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญทรงผนวดหมายเลข3ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญรัชกาลที่9หมายเลข3 300 บาทค่ะ หมายเลขที่4นะคะพี่จ๋ามาในซองค่ะพี่เป็นซองแบบนี้ค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ เหรียญรัชกาลที่9นั่งบัลลังก์หมายเลขที่4ค่ะ เหรียญรัชกาลที่9นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ปี39ค่ะพี่แบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขที่4 300 บาทค่ะพี่หมายเลขที่5ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญ72พรรษารัชกาลที่9มาในซองเดิมนะคะพี่จ๋าแบบนี้เลยค่ะ เหรียญรัชกาลที่9นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นเนื้ออัลปาก้าทั้ง2รายการนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทเหรียญรัชกาลที่9ค่ะ หมายเลขที่6เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข6ค่ะ เนื้อว่านเก่าสวย300 บาทค่ะ หมายเลขที่7เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะคะพี่จ๋า มีร่องรอยการถลอกนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเนื้อหามาแบบนี้เลยค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อผงหมายเลข7 300 บาทค่ะ มีแร่โรยหน้าหลังนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทหมายเลขที่7ค่ะ หมายเลขที่8เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหมายเลข8ค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะพี่จ๋าเก่าสวย300 บาทหมายเลข8นะคะพี่ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ หมายเลขที่9นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขม2468ค่ะ เป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงพ่อพรค่ะพี่จ๋าพ่อพรวัดหนองแขมหมายเลข9ค่ะ300 บาทหมายเลขที่9นะคะพี่ หมายเลข10เป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมค่ะ พระชัยหมายเลข10นะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมหมายเลข10ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันให้พี่ FC ที่300 บาทค่ะ11เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่าหมายเลข11ค่ะเป็นพิมพ์เส้นได้เก่าสวยค่ะพี่300 บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋ามีมวลสารด้านในโชว์มาแบบนี้เลยค่ะพี่ พระสมเด็จหมายเลข12 300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข12นะคะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่300บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ13นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข13ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลข13 300บาทค่ะ หมายเลข14เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าแตกลายงาเนื้อเก่าๆค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข14 300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข15เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าพ่อคูณปี12ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300บาทเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลข14ค่ะ อุ้ยกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่หลวงพ่อคูณหมายเลข15นะคะพี่จ๋าหมายเลข16เป็นพระศรีวลีหลวงพ่อกวยค่ะ พ่อกวยนะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ศรีวลีค่ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋าเนื้อดินมันๆเก่าๆเลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่300บาทค่ะพี่จ๋าศรีวลีพ่อกวยหมายเลข16ค่ะ17เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่พ่อกวยหลังยันนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยหลังยันค่ะพี่2561ค่ะเหรียญนี้นะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกวยหลังยันปี61ค่ะพี่จ๋าหมายเลข17ค่ะ300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะอ่ะ18เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาหลังยันนะคะพี่เนื้อกะลาลงรักปิดทองค่ะ หมายเลข18ค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะพี่ หมายเลข18 300บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า19เป็นขุดสะพิมพ์ใหญ่หลวงปู่เผือกค่ะ พระขุดสะนะคะพี่จ๋าขุดสะพิมพ์ใหญ่หลวงปู่เผือกค่ะ ด้านหลังมียันนะคะพี่จ๋า หมายเลข19ค่ะพี่จ๋าขุดสระหลวงปู่เผือกหลังยันค่ะพี่ หมายเลข19เก่าสวย300 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ20เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทาบนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทาบพร้อมเลี่ยมนะคะพี่เป็นรูปถ่ายขาวดำเก่าๆหมายเลข20ค่ะด้านหลังนะคะพี่จ๋าเป็นสีผึ้งค่ะพี่เขียวๆนะพี่นะ มองไปออกเขียวๆค่ะ หลวงพ่อทาบหมายเลข20 300 บาทค่ะ21เป็นพระปิดตาสายใต้ค่ะพี่ ปิดตาสายใต้หมายเลข21ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข21เป็นปิดตาสายใต้300 บาทค่ะ22นะคะพี่เป็นพระกุนะคะพี่จ๋า พระกุวัดท้ายตลาดค่ะมีคราบกรุมาด้านหน้าประปรายนะคะพี่จ๋ากรุวัดท้ายตลาดหมายเลข22ค่ะ300 บาทค่ะพี่พระกุหมายเลข23 22ค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ23เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดหูเชื่อมค่ะ หลวงพ่อจาดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูเชื่อมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อจาดหูเชื่อมหมายเลข23 300 บาทค่ะ24เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะพี่จ๋า พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่ นี่ค่ะยันหลังมองเห็นชัดอยู่นะคะพี่จ๋าของขวัญวัดปากน้ำหมายเลข24 300 บาทค่ะ25เป็นตะกรุดหนังเสือค่ะพี่จ๋า ตะกรุดหนังเสือค่ะพี่ลงรักปิดทองค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการมัดเชือกไว้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่นี่ค่ะอ่ะวัดขนาดความยาวอยู่ที่2นิ้วค่ะพี่จ๋านี่ค่ะความยาวอยู่ประมาณ2นิ้วหมายเลข25 300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ26เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่จ๋าพ่อคง2484เนื้อตะกั่วค่ะ มีร่องรอยการเลี่ยมขอบค่ะพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนื้อตะกั่ว300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะอ่ะ27เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อตะกั่วเลี่ยมขอบค่ะ
กัน
เก่าสวยค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงิน300 บาทนะคะพี่หมายเลข27ค่ะ28เป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข28ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ29เป็นเหรียญจอบเล็กค่ะพี่จ๋าจอบเล็กหลวงพ่อเงินหมายเลข29ค่ะ จอบเล็กเก่าสวยนะคะพี่300 บาทหมายเลข29ค่ะ หมายเลข30ค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญหล่ออกเลาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ เหรียญหล่ออกเลานะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะ300 บาทหมายเลข30ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันรอบเย็น30รายการลงครบแล้วนะคะพี่ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่141ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า